สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับครูพากันอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูพาจะพาเด็กๆไปเรียนรู้วิชาภาษาไทยเรื่องสระอาค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ เรามารู้จักสระอากันนะคะเด็กๆ สระอา เป็นสระเสียงยาว เขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น วิธีการเขียนสระอา เขียนจากด้านบนลงมาด้านล่าง เรามาฝึกอ่านคำที่ผสมสระอาพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ กา อ่านว่ากออากา ขา อ่านว่า ขออาขา ตา อ่านว่า ตออาตา ยา อ่านว่า ยออายา ฝา อ่านว่า ฝออาฝา นา อ่านว่า นออานา ลา อ่านว่า ลออาลา งา อ่านว่า งออางา ชา อ่านว่า ชออาชา ปา อ่านว่า ปออาปา ทา อ่านว่า ทออาทา หา อ่านว่า หออาหา ปูนา ทายา ใบชา กีฬา ทาสี ฝาชี ราชา กาแฟ ยาชา เวลา เทยา ศาลา มาลา อาชา อาสา เรามาฝึกอ่านประโยคพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ ตามานา ตามาหาอา อาทาสี อีกามานา อาทายา อามาสาลา อามาหาลา หลังจากที่เรียนจบแล้ว คุณครูก็มีแบบทดสอบหลังเรียนมาให้เด็กๆฝึกทำกันค่ะ เราไปทำพร้อมกันเลยนะคะ แบบทดสอบของครูในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนจับคู่รูปภาพกับคำศัพท์ให้ถูกต้อง ภาพที่หนึ่งคือภาพกา นักเรียนจะจับคู่กับคำศัพท์คำที่เท่าไหร่คะ ไหนลองดูซิ อ่า ครูเฉลยเลยนะคะ ภาพกา คู่กับคำศัพท์คำที่สองกอากา มีใครตอบเหมือนครูบ้างคะ อ่า คนที่ตอบเหมือนครูเก่งมากๆค่ะ ต่อไป ภาพที่สองเป็นภาพตา นักเรียนคิดว่าคู่กับคำศัพท์คำที่เท่าไหร่คะ อ่า ภาพตาคู่กับคำศัพท์คำที่หนึ่ง ตออาตา ต่อไปภาพที่สามเป็นภาพของชา นักเรียนคิดว่าคู่กับคำศัพท์คำที่เท่าไหร่คะ ลองคิดดูสิคะ อ่า ภาพที่สามภาพชาคู่กับคำว่า ชออาชา ต่อไปภาพที่สี่ภาพยา นักเรียนคิดว่าคู่กับคำศัพท์คำที่เท่าไหร่คะ ลองคิดสิคะ อ่า ภาพที่สี่คู่กับคำศัพท์คำที่ห้ายออายา และภาพสุดท้าย ภาพฝาคู่กับคำศัพท์คำที่สี่ฝออาฝา เด็กๆเก่งมากเลยค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็มีการบ้านให้นักเรียนได้กลับไปฝึกฝนกันที่บ้านนะคะ การบ้านของครูคือให้นักเรียนฝึกอ่านและเขียนคำที่ประสมสระอา เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้ว นักเรียนสามารถส่งกลับคืนมาให้ครูได้ทางกลุ่มไลน์เลยนะคะ